ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ และมีโอกาสได้สัมผัสกับสิ่งที่สวยงาม ขอบคุณตัวเองที่มีความพยายามไม่ยอมแพ้ แม้จะเจอกับอุปสรรค ขอบคุณบ้านที่แสนอบอุ่นที่ทำให้ฉันมีที่พักพิง ขอบคุณรถที่พาฉันไปยังสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยอยู่เสมอ ขอบคุณเพื่อนฝูงที่คอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่มอบความปรารถนาดี ข้อคิดดีๆให้กับฉัน ขอบคุณงานที่ทำให้ฉันมีโอกาสพัฒนาตนเองและสร้างรายได้ที่มั่นคง ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ที่ทำให้ฉันได้หายใจได้อย่างสดชื่น ขอบคุณธรรมชาติที่งดงามให้แรงบันดาลใจแก่ฉัน ขอบคุณครอบครัวที่มอบความรัก การสนับสนุน และแรงบันดาลใจไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณสุขภาพแข็งแรงที่ทำให้ฉันสามารถทำสิ่งที่ฉันรักได้ ขอบคุณการศึกษาและความรู้มากมายที่ทำให้ฉันมีปัญญา มีความเข้าใจ ขอบคุณโลกออนไลน์ที่ทำให้ฉันสามารถเชื่อมต่อกับคนอื่นๆได้ทั่วโลก ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ สอนให้ฉันเป็นคนดี เป็นคนฉลาด ขอบคุณครูโค้ชที่ชี้นำแนวทาง เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิต ขอบคุณความอดทนที่ทำให้ฉันสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ขอบคุณการเดินทางที่ทำให้ฉันได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ ขอบคุณความผิดพลาดที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และเติบโต ขอบคุณความสำเร็จที่ทำให้ฉันมีกำลังใจในการเดินหน้าต่อไป ขอบคุณความฝันที่ทำให้ฉันมีเป้าหมายในชีวิต ขอบคุณความรักที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ขอบคุณเสียงเพลงที่ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข ขอบคุณรอยยิ้มของผู้คนที่ทำให้โลกนี้ดูสดใสขึ้น ขอบคุณการอ่านที่ทำให้ฉันได้เปิดโลกใหม่ๆ ขอบคุณการเขียนที่ทำให้ฉันได้แสดงความคิดเห็นและความรู้สึก ขอบคุณการวาดภาพที่ทำให้ฉันได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณการทำอาหารที่ทำให้ร่างกายของฉันได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ได้รับประทานอาหารที่อร่อย ขอบคุณการออกกำลังกายที่ทำให้ฉันมีสุขภาพดี ขอบคุณการพักผ่อนที่ทำให้ฉันมีพลังในการทำงาน ขอบคุณการนอนหลับที่ทำให้ฉันรู้สึกสดชื่นและหายเหนื่อย ขอบคุณแสงแดด ป่าไม้ แหล่งน้ำ สัตว์ต่างๆ ที่ทำให้โลกนี้มีชีวิตชีวา ขอบคุณฝนที่ทำให้ธรรมชาติมีความชุ่มชื้น ขอบคุณลมที่ทำให้เราได้รู้สึกเย็นสบาย ขอบคุณทะเลที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ขอบคุณภูเขาที่ทำให้เรารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ขอบคุณดอกไม้ที่ทำให้โลกนี้มีสีสัน ขอบคุณสัตว์เลี้ยงที่ทำให้เรามีเพื่อนในทุกๆวัน ขอบคุณความทรงจำที่ทำให้เรามีเรื่องราวได้เล่าต่อไป ขอบคุณความหวังที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจ ขอบคุณการให้อภัยที่ทำให้เรารู้สึกเบาใจและโล่งขึ้น ขอบคุณความเมตตาที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ ขอบคุณการเสียสละที่ทำให้เรารู้จักการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ขอบคุณการเรียนรู้ที่ทำให้เรามีความรู้และทักษะ ขอบคุณการสอนที่ทำให้เราได้แบ่งปันความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น ขอบคุณการฟังที่ทำให้เราได้เข้าใจความรู้สึกของกันและกัน ขอบคุณการพูดที่ทำให้เราได้แสดงความคิดเห็น ขอบคุณการคิดบวกที่ทำให้เรามีกำลังใจ ขอบคุณความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้เรามีไอเดียใหม่ๆ ขอบคุณการวางแผนที่ทำให้เรามีเป้าหมายและการดำเนินชีวิตที่มีระเบียบ ขอบคุณการรับฟังคำแนะนำที่ทำให้เราได้ปรับปรุงตัว ขอบคุณการช่วยเหลือที่ทำให้เรารู้จักความกรุณา ขอบคุณการรับรู้และยอมรับข้อบกพร่องที่ทำให้เราได้พัฒนาตนเอง ขอบคุณการทำงานที่เป็นทีมที่ทำให้เราได้รู้จักการทำงานร่วมกัน ขอบคุณการพักผ่อนที่ทำให้เรามีพลังในการทำงานอีกครั้ง ขอบคุณการเดินทางที่ทำให้เราได้พบกับความประสบการณ์ใหม่ๆ ขอบคุณความเงียบสงบที่ทำให้เราได้มีเวลาคิด ขอบคุณการเปิดใจที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น ขอบคุณการให้ที่ทำให้เราได้รู้จักความสุขที่แท้จริง ขอบคุณการรับฟังที่ทำให้เราได้เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ขอบคุณการแบ่งปันที่ทำให้เราได้สร้างความสุขร่วมกัน ขอบคุณการดูแลสุขภาพที่ทำให้เรามีชีวิตยืนยาว ขอบคุณการทำงานหนักที่ทำให้เรามีความสำเร็จ ขอบคุณการพักผ่อนที่ทำให้เรามีพลังในการทำงานอีกครั้ง ขอบคุณการเดินทางที่ทำให้เราได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ ขอบคุณความเงียบสงบที่ทำให้เราได้มีเวลาคิด ขอบคุณการมีชีวิตที่ทำให้เราได้มีโอกาสสัมผัสกับทุกสิ่งที่สวยงามบนโลกใบนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ และมีโอกาสได้สัมผัสกับสิ่งที่สวยงาม ขอบคุณตัวเองที่มีความพยายามไม่ยอมแพ้ แม้จะเจอกับอุปสรรค ขอบคุณบ้านที่แสนอบอุ่นที่ทำให้ฉันมีที่พักพิง ขอบคุณรถที่พาฉันไปยังสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยอยู่เสมอ ขอบคุณเพื่อนฝูงที่คอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่มอบความปรารถนาดี ข้อคิดดีๆให้กับฉัน ขอบคุณงานที่ทำให้ฉันมีโอกาสพัฒนาตนเองและสร้างรายได้ที่มั่นคง ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ที่ทำให้ฉันได้หายใจได้อย่างสดชื่น ขอบคุณธรรมชาติที่งดงามให้แรงบันดาลใจแก่ฉัน ขอบคุณครอบครัวที่มอบความรัก การสนับสนุน และแรงบันดาลใจไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณสุขภาพแข็งแรงที่ทำให้ฉันสามารถทำสิ่งที่ฉันรักได้ ขอบคุณการศึกษาและความรู้มากมายที่ทำให้ฉันมีปัญญา มีความเข้าใจ ขอบคุณโลกออนไลน์ที่ทำให้ฉันสามารถเชื่อมต่อกับคนอื่นๆได้ทั่วโลก ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ สอนให้ฉันเป็นคนดี เป็นคนฉลาด ขอบคุณครูโค้ชที่ชี้นำแนวทาง เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิต ขอบคุณความอดทนที่ทำให้ฉันสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ขอบคุณการเดินทางที่ทำให้ฉันได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ ขอบคุณความผิดพลาดที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และเติบโต ขอบคุณความสำเร็จที่ทำให้ฉันมีกำลังใจในการเดินหน้าต่อไป ขอบคุณความฝันที่ทำให้ฉันมีเป้าหมายในชีวิต ขอบคุณความรักที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ขอบคุณเสียงเพลงที่ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข ขอบคุณรอยยิ้มของผู้คนที่ทำให้โลกนี้ดูสดใสขึ้น ขอบคุณการอ่านที่ทำให้ฉันได้เปิดโลกใหม่ๆ ขอบคุณการเขียนที่ทำให้ฉันได้แสดงความคิดเห็นและความรู้สึก ขอบคุณการวาดภาพที่ทำให้ฉันได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณการทำอาหารที่ทำให้ร่างกายของฉันได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ได้รับประทานอาหารที่อร่อย ขอบคุณการออกกำลังกายที่ทำให้ฉันมีสุขภาพดี ขอบคุณการพักผ่อนที่ทำให้ฉันมีพลังในการทำงาน ขอบคุณการนอนหลับที่ทำให้ฉันรู้สึกสดชื่นและหายเหนื่อย ขอบคุณแสงแดด ป่าไม้ แหล่งน้ำ สัตว์ต่างๆ ที่ทำให้โลกนี้มีชีวิตชีวา ขอบคุณฝนที่ทำให้ธรรมชาติมีความชุ่มชื้น ขอบคุณลมที่ทำให้เราได้รู้สึกเย็นสบาย ขอบคุณทะเลที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ขอบคุณภูเขาที่ทำให้เรารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ขอบคุณดอกไม้ที่ทำให้โลกนี้มีสีสัน ขอบคุณสัตว์เลี้ยงที่ทำให้เรามีเพื่อนในทุกๆวัน ขอบคุณความทรงจำที่ทำให้เรามีเรื่องราวได้เล่าต่อไป ขอบคุณความหวังที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจ ขอบคุณการให้อภัยที่ทำให้เรารู้สึกเบาใจและโล่งขึ้น ขอบคุณความเมตตาที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ ขอบคุณการเสียสละที่ทำให้เรารู้จักการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ขอบคุณการเรียนรู้ที่ทำให้เรามีความรู้และทักษะ ขอบคุณการสอนที่ทำให้เราได้แบ่งปันความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น ขอบคุณการฟังที่ทำให้เราได้เข้าใจความรู้สึกของกันและกัน ขอบคุณการพูดที่ทำให้เราได้แสดงความคิดเห็น ขอบคุณการคิดบวกที่ทำให้เรามีกำลังใจ ขอบคุณความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้เรามีไอเดียใหม่ๆ ขอบคุณการวางแผนที่ทำให้เรามีเป้าหมายและการดำเนินชีวิตที่มีระเบียบ ขอบคุณการรับฟังคำแนะนำที่ทำให้เราได้ปรับปรุงตัว ขอบคุณการช่วยเหลือที่ทำให้เรารู้จักความกรุณา ขอบคุณการรับรู้และยอมรับข้อบกพร่องที่ทำให้เราได้พัฒนาตนเอง ขอบคุณการทำงานที่เป็นทีมที่ทำให้เราได้รู้จักการทำงานร่วมกัน ขอบคุณการพักผ่อนที่ทำให้เรามีพลังในการทำงานอีกครั้ง ขอบคุณการเดินทางที่ทำให้เราได้พบกับความประสบการณ์ใหม่ๆ ขอบคุณความเงียบสงบที่ทำให้เราได้มีเวลาคิด ขอบคุณการเปิดใจที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น ขอบคุณการให้ที่ทำให้เราได้รู้จักความสุขที่แท้จริง ขอบคุณการรับฟังที่ทำให้เราได้เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ขอบคุณการแบ่งปันที่ทำให้เราได้สร้างความสุขร่วมกัน ขอบคุณการดูแลสุขภาพที่ทำให้เรามีชีวิตยืนยาว ขอบคุณการทำงานหนักที่ทำให้เรามีความสำเร็จ ขอบคุณการพักผ่อนที่ทำให้เรามีพลังในการทำงานอีกครั้ง ขอบคุณการเดินทางที่ทำให้เราได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ ขอบคุณความเงียบสงบที่ทำให้เราได้มีเวลาคิด ขอบคุณการมีชีวิตที่ทำให้เราได้มีโอกาสสัมผัสกับทุกสิ่งที่สวยงามบนโลกใบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ